สวัสดีค่ะ มาต่อกับข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 นะคะ คุณแม่นะคะ คุณแม่และอ้อมเนี่ยไปห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเนาะ อันนี้น่าจะเป็นคุณแม่และนี่น่าก็จะเป็นอ้อมเนาะ ทีนี้แล้วแวะซื้อ แปรงสีฟัน 5 อันนะคะทุกคนสำหรับสมาชิกทุกคนในบ้าน ทีนี้ถ้าซื้อปลีกเนี่ยจะซื้อได้ราคาอันละ 24.25 บาทนะคะ ก็คือ 24 บาทกับอีก 25 สตางค์นะคะ แต่ถ้าซื้อครึ่งโหลนะคะ จะได้ในราคา 130 บาทนะคะ คำถามนะคะก็คือคุณแม่และอ้อมเนี่ยควรที่จะตัดสินใจซื้อแบบใด เพราะเหตุใดนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาแปลงว่าถ้าไปซื้อปลีกเนี่ยอันนึงเนี่ยก็คือ 24.25 เนาะเรารู้แล้วว่าราคาชิ้นหนึ่งเนี่ยคือ 24.25 แต่ทีนี้ถ้าไปซื้อครึ่งโหลนะคะทุกคน ถ้าซื้อครึ่งโหลเนี่ย จะได้ในราคาเนี่ย130 บาทนะคะทุกคน แปลว่าถ้าอันนึงเนี่ย ครึ่งโหลเนี่ยก็คือมี 6 ชิ้นถูกปะมี 6 อัน 1 โหลเนี่ย1 โหลเนี่ยมี 12 ชิ้น แต่ถ้าครึ่งนึงเนี่ยครึ่งโหลก็คือมี 6 ชิ้นเนาะ ดังนั้นนะคะ ถ้าคิดตรงนี้นะคะ ถ้าคิดตรงนี้แปลว่าเราต้องคิดอันนี้เพิ่มนะคะ ก็คือเอามาหาร 6 นั่นเองเพื่อที่จะได้ราคาอันละเนาะ เราก็อาจจะเขียนเลยนะคะว่า ถ้าซื้อปลีกนะคะ ซื้อปลีก ซื้อปลีก ราคาอันละ นี่ 24 บาท 25 สตางค์นะคะ ส่วนถ้าสมมุติว่าซื้อครึ่งโหล ถ้าซื้อครึ่งโหล ราคาอันละนะคะ ราคาอันละ ซื้อครึ่งโหลเนี่ยทั้งหมด 130 บาทนะคะ ทั้งหมด 130 บาท แปลว่าถ้าเราพิจารณาแค่เป็นชิ้นชิ้นเดียวนะคะ ก็คือหาร 6 เลย ก็จะได้เป็น ถ้าเราลองไปตั้งหารเนาะ มันจะได้เป็น 21.666 คือไปเรื่อยๆเลยอะทุกคน หรือเราจะเขียนให้เป็นทศนิยมซ้ำก็คือ 21.66 ซ้ำแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาพิจารณาว่าราคาทั้งสองราคานี้ ก็คือราคาที่ซื้อเป็นแบบปลีกก็คือ 24.25 กับ 21.66 ซ้ำเนี่ยอะไรที่มันถูกกว่ากันนะคะพอจะได้ตัดสินใจซื้อตัวนั้นนะคะ ก็จะเห็นชัดเจนเลยว่า 21.66 ซ้ำเนี่ยจะถูกกว่านะคะ ก็คือจะมีราคาที่น้อยกว่านะ ก็เนื่องจากนะคะ เนื่องจาก 21.6 นะคะ 6 ซ้ำเนี่ยมันน้อยกว่า 24.24 บาทนะคะ อีก 25 สตางค์นะคะ ดังนั้นถ้าจะซื้อแปรงสีฟันนะคะ ควรที่จะไปซื้อแบบอะไรคะ แบบครึ่งโหลนะคะ ทุกคนก็จะได้ประหยัดกว่านะคะ แถมนะคะ มีต้องการที่จะไปซื้อ 5 อันใช่ไหม ก็จะได้ฟรีอีกด้วยนะคะ 1 อันนะ ก็ตอบได้เลยค่ะว่าดังนั้นนะคะ ถ้าซื้อแปรงสีฟันนะคะ ควรที่จะตัดสินใจที่จะซื้อแบบครึ่งโหลค่ะ โอเคนะคะสำหรับข้อที่ 6 ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นประโยชน์นะคะ ในเรื่องของ จำนวนจริงเนาะโอเคนะคะสำหรับข้อที่ 6 ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนต่อไปนะคะ ไปติดตามคลิปถัดไปได้เลยค่ะ